มันคืออหยังเนี่ย อาจารย์อ๊อดเจ้าพาข่อยกินอีหยังเนี่ย
ข่อยก็บ่เคยกินจักเที่ยได้จักสิ
เขาเอิ้นอีหยัง
โอ้
ฮะ
เอิ้นชื่อบ่ถูกแล้วคันจังซี่อยู่บ้านข่อยมันบ่เคยมีเนาะ
ข่อยเห็นในทีวีใน YouTube เขากินเขาเอิ้นกุ้งล่องกล่องอีหยัง
หึกุ้งล่องกอง มันแม่นบ่กุ้งล่องกอง
ตัวใหญ่เลยเจ้าเลี้ยงเจ้าคือสิบ่ฮู้มึงพี่น้อง
โอ้ไข่ครับ
มีฮอดไข่
กุ้ง กามติเขาว่าแม่นบ่
โคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่เลย
โคตรพ่อโคตรแม่กุ้งเลยนี่ครับ
เกิดมาบ่เคยพ้อเลย
เอ้า บอกว่าลืมสวัสดีพี่น้อง
บ่โอ้ยถ่ายแล้วบ่นั่น
ครับใช่แล้วครับ
โอ้สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ ผมอาจารย์อ๊อด104ครับมื้อนี้ก็ได้ จับกุ้งมากินกุ้งในบ่อ
กุ้งเลี้ยงเองบ่
กุ้งเลี้ยงเองครับผม
มา
สิมากินกับเฮียตั้มหำต่ง
เขาเอิ้นว่าอีหยังก่อ
กุ้งล่องกอง
ซา ซูบิซาซูมิ ซาซูมิ
โอ้ข้อยก็เอิ้นบ่ถูกดอก
อีหยังวะ
ห่วย คันมีแนวนี้มันก็ดีโพดแล้วนี่สำหรับข้อย
ครับมื้อนี้ก็โอ้รายงานตัวก่อน สวัสดีครับผม บักหลาตั้มหำต่งพ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้สิมาพาอาจารย์อ๊อดมากินซาซูมิ กุ้งมังกร
โอ้
เอามาจากบ่อหลังบ้านอาจารย์อ๊อดโอ้กินกับ
เลี้ยงเองเลยนี่มัน
น้ำจิ้ม พี่น้องน้ำจิ้มตำเองเนาะ
ครับ กุ้งแม่ไข่พร้อม
ก็สิมีไอ้นี่ จับอันนี้น้ำจิ้มญี่ปุ่น
น้ำจิ้มญี่ปุ่นน้ำจิ้มธรรมชาติเฮาก็มีครับ
มันสิมีสองน้ำจิ้มพี่น้อง เอาได้อาจารย์อ๊อด
โอ้
มาลงมือท่านโอ้อันนี้บักดินฟ้า พี่น้องผักแก้มเอ้า
ครับ
แก่ข้าวพี่น้องก็จะมีซอสปรุงรส โซยุพี่น้อง ไปว่าเราก็เอาเลยจานน็อต
ฮะ
เอาเลย
เขากินกันยังไงล่ะ
นี่ผ้าดังไว้ กระดองสดๆ
แหมบัดนี้
ดึงหัวออกก่อน ดึงหัวออก
โอ้ ครับโอ้ นี่ก็ได้ส่วนหางแล้วครับ
มา เอา ปาดนี่สิ ให้แกก่อน
แกหัวอีก
แก หัวไปไงที่หลัง
โอ้
ดึง แงะโตนออกก่อน จะเอาหัวเด้อ
ไปมักหัว
โอ้มันตอนใหญ่กว่าจะกินทั้งตัวพี่น้อง ใส่ซิมันก่อนนะ อือหือ ป่านนี้อาจารย์อ๊อดนี่ แซ่บเด้อล่ะ กุ้งสดๆเด้อพี่น้อง
หวานอยู่ตลอดครับ มีส่วนหัวนะครับเด้อ โอ้ แซ่บเอาให้ พ่อแม่พี่น้อง
เจ้าสิจิ้มน้ำจิ้มอันไหน จิ้มหยัง
เขาก็มักแบบ จวดจัดแล้ว
นี่โอ้พี่น้อง นี่ วาซาบิก่อนพี่น้อง ซอส อือหือ อือหือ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  อือหือ
หม่ำให้บ่อยู่
อือหือ อืม
กำลังแซ่บกำลังหวานอยู่ครับนี่
อืม มันเกินสมอง นี่แซ่บแซ่บบ่เชื่อลองเบิ่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
มาจะค้ำมึงน่ะ
เอาเบิ่ง นี่น้ำจิ้มมันนี่ นี่จ่อยเลยยุ่มๆเลย คำใหญ่
ป๊าดตัว นี่พี่น้อง เอาตัวนี้ดิ ครับลองมาได้ครับ มึงคำโอโอ แซ่บกินทั้งสี่สดๆจากบ่อ
อือหือ ยัง ยัง
แบบว่า
มันเป็นหยัง โอ้
แซ่บหวัง
<laughs> มันกินสมอง อือหือ เอาพี่น้อง ปลาแก้วมันลิ้นฟ้า อือหือ จังหวัดเห็นหัวเลยจังหวัด
โอ้ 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 ว่ากันหูดังมัน
เอานี่เห็นหัวมัน
หัวมันจังไหน
หัวกุ้ง
หัวมันบ่เป็นจังซี่ดอก
อือหือ
โอ้นี่เป็นแซ่บแห้ง
ขออนุญาตใส่ซอสใส่มือ ห้วยลงสิเลยเด้อพี่น้อง อือหือ
กิน
วาซาบิ
กินตั้งใจกินให้มันแซ่บมาสิล่ะพ่อแม่พี่น้อง
อือหือ
มันนี่จะราดแจ่วพริกดิบบ้านเฮาโดด
อือหือ
สิแหนเอา
อืมได้ครับผม
แซ่บก็บ่ได้กินนำข่อยดอกเจ้าได้กินหัวไหม
แม่นเจ้าได้หมองแซ่บเนาะ แวะกี่ปะเนี่ย
กินทั้งขี้ทั้งเหี่ยว
จับเบิ่งนี่จับให้แน่จับให้แน่
โอ้ยคนกำลังแสบยังมาขัดจังหวะอยู่เนาะ
ตอนใหญ่โพด แก้วในแซ่บอาจารย์น็อตระวังแก้วอันนี้กับแก้วเฮาตำเอง
ก็ว่าสู่แก้วบอกพริกดิบบ่ได้วะ อันนี้มัน แซ่บหมด
นี่
โอ้บักไส้ก็มีดิ
นี่
โอ้
สดอะไรพี่น้อง
นะ เออเห็นหัวกุ้งก่อน
อันนี้มันเอาออกพี่น้อง
อย่าว่ากันเด้อครับงานมันแสบมันก็แสบ
เจ้ามา
ข่อยบ่ว่าง่ายเลยเนี่ยหัวกุ้ง
อิจฉาตากล้องเว้ยกินน้ำเนาะ
เป็นได้แค่ คนไทย คนกิน
สุดยอดพี่น้อง เอ้า โอ้ยกินดีๆกินดีๆเนี่ยเบิ่งเอ้าแซ่บอยู่บ่
แซ่บเนาะก็กินตามธรรมชาติ
อ่ะส้นก่อน ส้นเผ็ด
แซ่บส้นหยังส้นแก้ว
ขอโทษครับ
ครับ นี่กินนี่แซ่บ
ตัวที่สองตัวที่สองพี่น้อง
แหม
ให้ข่อยกินแต่โตเจ้ากินหัวเองสินะ
เออข่อยมักหัว
เจ้าบ่กินอันนั้นบ่คือพ่อเฒ่าแม่นิทานนี่ยังพ่อเฒ่าแบบ ไอ้หนึ่งปลาดุกอัน
อันหนึ่งปลารส
เออจงไว้ตะหนังยังน่ะข่อยก็สิจงหนังไว้ให้เอาบ่
โอ้ย เฮ็ดบากันโพดจังซั่น
เบิ่งพี่น้อง
กินโลดลูกหลาจงหัวไว้ให้พ่อ วันหนึ่งปลารสวันนี้
ดึงเอาดึงเอา เอาดึงนั่น พี่
เอาอันนี้มันเปียกมันตัวนี้
พาหัวเลยบ่
เอาแต่เปียกไว้ข่อยเนาะ
พี่น้อง ตัวบักโอพาก่อนยืม ป๊าด เอาคนละเครื่องเลยจานน็อต คนละเครื่องเลย
เอาเลยข่อยฆ่าหัวตัวนี้
จะเอาบ่เนี่ย
นี่หยังนี่
หมกเล่น
หือ
หมกเล่น
มันคือบักเขียเคี้ยแท้ วันบักเขียเคี้ยกินได้อยู่เนาะ
กินฮะ
นะลองกินบ้างนะ
มันสิบ่มีรสชาติข้าวเลยเนาะกุ้งอันนี้เนาะ แม่นบ่
แบบร่วมตามเสือเขาก็ยังเสียอยู่
ข้าวอยู่ ก็เดียวเบิด
ก็เดียวหมดเนาะ
ข่อยก็ขาน้ำโคกบ่ได้เด้ออาจารย์อ๊อด ผู้ใดซื้อมาให้กิน FC
FC เพิ่น
ใช่ขวัญแม่นเนาะ
ใช่ขวัญเพิ่น จัดให้ โอ้ หัวเดียวข่อยกับพ่อแห้งนะ
เบิ่งไว้สดเอา ปาดดีกว่าวะอาจารย์อ๊อดยืมมือนะ จับให้หน่อยข้าวเดียว เอามา มา
สีเอา
เบิ่งสิสด เบิ่งสดคำโอพี่น้อง
โอ้ เช็ดปากเช็ดดัวก่อน
ยอด
แซ่บอีหลี โอ้ ข่อยคือบ่ได้คำจังซี่วะ
นี่เด้อ
นี่บักพริกบักเขือบักแตงเฮาก็มีผักแกล้ม
มาข่อยจะเอาคำโอให้เจ้า
ซื้อมากินนะพี่น้อง
พี่น้องคำโอให้พี่น้องอด พอบ่เอาออกอีก
ทำนั่นล่ะ เนาะลูกโดดเข้าไปซะวะ
บ่ต้องกินเผ็ดนี่ก็เผ็ดแล้ว บ่ได้เอามา บ่ใส่ก็
เอ้า ใส่ว่าสิให้ข่อย
ปวดแขน
โอ้คนกำลังหักผักอยู่เนาะ ว่าจะเอาบนฟ้าตบท้ายมันอยู่นี่
มาให้อีก
ลองเฮ็ดกินมาเลยครับหรือว่าอยากกินกับผมก็
ซ้ำนี่บ่
กินนำได้ ได้ ครับนี่บักลิ้นฟ้าลิ้นฟ้าอ่อน
มันสุดยอดเลยเนี่ย โอ้ เผ็ดดีเลยพี่น้อง วาซาบิจะค้ำก่อน ฝนก็สิตกเด้อพี่น้องว้ายฝนสิตกแล้วบัดนี้ เก็บกล่องทันบ่เฮา
ช่างวะ
คิดสิมาก็มาอีตัวนี้ฝน ลงเม็ดอะไรอาจารย์อ๊อด
มันก็เรื่องธรรมชาติ
ปฏิละกราบลาพี่น้องเร็วๆฝนมาแล้วมันสิเก็บของมาท่าน
เออ
ครับผมพี่น้องก็ ลูกหลานก็สิกราบลาเด้อมาโซ่ซ้ำนี่แหละเนาะ มื้อหลังก็สิมาเฮ็ดเมนูหยังก็บอกลูกหลาน หลายคนก็บอกให้แต่ซอยจุซอยจุ
ซอยจุเหรอครับ
เอาเดี๋ยวจัดให้เนาะ
เดี๋ยวสิจัดให้
ขอมาคลิปหน้า จัดให้นะครับ
ฝาก
แต่ว่าฝนมาแล้วกราบลาพี่น้องก่อน
มาเลยครับ ครับ มื้อนี้ก็ขอกราบลาพ่อแม่พี่น้องทุกคน FC ทุกคนครับผม จังได๋ก็
ก็อย่าลืม
ติดตามนะครับ
กดไลค์กด Subscribe ให้นำนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้วฝนตกพี่น้องฝนตก